ในวันนี้นะผมวันเสาร์ที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม พี่ TK Ranger นะครับได้นำรหัสที่ สี่ ของเขานะผมมาตีผมนะใน พี วี พี ในลีกเพชรหนึ่งนั่นเองเกม LINE Rangers นะผม ผมจะถือโอกาสนี้นะครับผมขออนุญาตตีคืนกระชับมิตรนะครับผม และได้ทดสอบทีมของผมนะครับว่ามันจะเป็นถึงไหนนะครับผม จะเป็นยังไงนะครับจะยื้อไปถึงไหนนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะครับด้วยตัวเพียงเท่านี้นะผมเกมประมาณนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผม แต่ก่อนจะเข้าเรื่องเนี่ยขอสวัสดีเพื่อนๆพี่สมาชิกชาวเกม LINE Rangers กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมหรือคนที่ไปเข้าดูคลิปนี้กันด้วยนะครับผม อ่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับเกียร์ก็ตามนี้เลยครับ พี่ TK สำเนาถูกต้องแน่นอนครับตัวประมาณนี้เกียร์ประมาณนี้นะเหมือนกันเป๊ะนะฮะ อ่าก็เป็นรหัสที่สี่ครับผม ถ้าที่ผมจำไม่ผิดนะน่าจะรหัสสี่นะครับผม ก็พี่ TK เขามีหลายรหัสและรหัสทุกรหัสเนี่ยก็เป็นรหัสที่สุดยอดทั้งนั้นนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะครับที่รันวงการเกม LINE Rangers มาอย่างยาวนานนะครับผม อ่าแต่ว่าในวันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาเกี่ยวกับอ่าพี่ TK โดยตรงนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาหัวข้อหลักๆคือการสปอยคลิปการสุ่มกาชาของตัวเองนั่นเองนะครับผม การสุ่มกาชา ไอ ดี หลักนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเพื่อตามล่าชาแมนคิงนะครับผมโคโรโบนี้นั่นเองนะฮะเดือนมิถุนายนนี้นะครับผม อาจจะเป็นโคโรโบที่ผมกะว่าจะสุ่มน้อยลงนะครับหลังจากนี้นะครับสุ่มเท่าที่อยากได้เท่าที่จำเป็นแล้วก็เท่าที่ใช้เพื่อที่จะเก็บไว้สุ่มเกียร์นั่นเองนะครับผม อ่า นะครับเกียร์น้อยนะครับจำเป็นจะต้องสุ่มแต่ว่าผมก็เป็นคนที่ความอดทนต่ำนะครับผมทำให้ผมเข้ามาแป๊บเดียวผมเผลอสุ่มไปมันก็หมดได้ง่ายๆเลยครับผม อ่ามันน่าจะมีระบบล็อกกุญแจไม่ให้สุ่มนะมันคงจะเจ๋งน่าดูนะฮะแต่มันก็คงไม่มีหรอกนะครับเอาเป็นว่าผมจะพยายามทำให้ตัวเองเนี่ยสุ่มน้อยลงครับแต่ว่าขอเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายแล้วกันที่จะใช้รูบี้มั่วซั่วนะครับผม ผมจึงจัดหนักนะครับรูบี้ทั้งหมดเนี่ย สองพัน กว่ารูบี้เกินอย่างแน่นอนนะผม ถึงกล่องการันตีนะฮะ ก็คือสุ่มห้าสิบรูบี้ไปตาม step นะครับผม ก็คือตาม step วัดดวงนั่นเองนะฮะ ก็คือวัดไปเรื่อยๆวัดจนเริ่มจะหักเริ่มจะงอแล้ววัดจนไม่รู้จะวัดถึงไหนแล้วนะครับผม ตอนนี้นะผมเริ่มงอไม่ได้แล้วมันน่าจะหักแล้วล่ะตอนนี้นะครับผม แต่ว่ามันก็ยังไม่จบครับยังเหลือเวลาอีกนะครับ แน่นอนนะครับว่าผมตามหาตัวเอกโคโลโบนะครับผม โยกับเลนนั่นเองนะฮะ อ่าต้องเล่าก่อนนะครับว่า ผมอยากได้เพราะว่ามันเป็นโคโลโบเก่านะครับที่น่าสะสมนะเพราะว่ามันเก่านั่นเองนะครับผมโคโลโบเก่าเนี่ยมันเป็นโคโลโบที่มีโอกาสนะครับที่จะ buff ได้สูงนะครับผมถึงจะรู้ว่ามันกากก็ตามนะครับผมมันไม่ได้เก่งถึงขนาดนั้นนะครับ มันไม่ได้เก่งถึงขั้นเปลี่ยนทีมได้มหาศาลแต่ว่า เราต้องการสะสมเป็นหลักนะครับผมในโคโลโบนี้เนี่ยผมต้องการสะสมอย่างจริงจังมากนะครับ และต้องการสองตัวด้วยนะครับเพราะว่าความสามารถ hyper มันเก็บได้นานนะฮะ เป็นความสามารถ hyper ที่จะ buff จะ nerf เมื่อไหร่ก็ได้นั่นเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยเก็บไว้ไม่เสียหายนะผมผมจึง ทุ่มสุดตัวนะครับสองแพ็คเต็มๆนะฮะจากเพจเลนะครับผมไม่ต้องสืบเลยนะแพ็คอะไรนะฮะโอ้โหรูบี้มาขนาดนี้ได้ไงนะครับผม จุกจนรู้สึกเหมือนกับว่าตับน่าจะหลุดออกมาจากตัวแล้วตอนนี้นะครับผม เอาเป็นว่าคือเล่าก่อนเลยนะครับว่า หกร้อย ruby แรกนะครับ ไปตอนวัดดวงนะผม วัดดวงเนี่ยคือผมเป็นคนที่ชอบวัดดวงนะครับ ก่อนเพิ่มโอกาสเสมอนะผม อ่าไม่ตั๋วก็ ruby นี่แหละนะครับ วัดไปเลยนะครับผมว่าจะได้หรือไม่ได้ นะครับผม กับตอน ไม่ใช่มันมาใหม่ๆนี่แหละตอน สิบโมงเนี่ยมันมาไวดีจริงนะฮะตอน สิบโมง นะครับผม ตรงเวลาเป๊ะนะครับ แล้วก็หมดเป๊ะนะฮะอ่าหมด หกร้อย เป๊ะๆนะครับผม อ่าแล้วก็ไปสุ่มตอนเพิ่มโอกาสอีกนะครับ เพิ่มโอกาสก็อีก หกร้อย นั่นแหละนะครับผม อ่าอันนี้พูดถึง ไอ ดี หลักนะ มีสุ่ม ไอ ดี รองด้วยนะครับ ไอ ดี หลักเนี่ยได้เลนนะครับผม อ่าใช่ฮะได้เลนมานะครับผม ตอนนั้นผมก็ยังงงงงงอยู่ดีว่าทำไมโยไม่มานะครับผม อ่ามันไม่เหมือนกับรอบไอ้ไอ้นั่นนะไอ้คุณพ่อนะครับผมมหาศึกมหาศึกมาศึกอะไรเนี่ยมหาศึกคนชนเทพนะครับผมก็คุณพ่อนี่มาง่ายจริงนะฮะ อ่ากับโพไซดอนนะครับผมแต่ทำไมโยนะครับผมรู้สึกมึนงงมากๆตอนนั้น ผมก็สตันไปแป๊บนะฮะ ผมลังเลอยู่หลายวันนะฮะ ใช่ครับถึงถึงตอนนี้ว่าผมจะปั้นเลนดีไหมเนี่ยนะฮะ แล้วก็ยังไม่จบครับแน่นอนว่า สองพันหนึ่งร้อย ruby เนี่ย ยังเหลือเก้าร้อยครับที่จะถึงกล่องการันตีนะผมจึง ไปสุ่มนะครับวันที่หนึ่งนะครับตอนสี่ทุ่มนะ ย้ำนะครับว่าวันที่หนึ่งนะ อ่าวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยเป็นวันเพิ่มโอกาสตอนสี่ทุ่มมาเพิ่มโอกาสครั้งแรกนะครับ แล้วก็ไปสุ่มอีกวันที่หนึ่งตอนสี่ทุ่มนะฮะ อ่าอีกเก้าร้อยนะครับผม ก็ได้เลนครับพี่น้องประชาชีนะฮะได้เลนนะฮะโอ้โหผมนี่คือแบบ กุมขมับเลยนะ แต่ก็ยังไม่กุมขมับเท่ารอบเอลิสนะรอบเอลิสนี่ผมได้เอลิสมาสามตัวนะ แต่มันก็ยังพอถูไถไปได้ครับเพราะว่าสุดท้ายมันก็ได้รูเดียสมาอยู่ดีนะครับผม อันนั้นก็พอถูไถไปได้แต่ถ้าโยไม่เป็นแบบนั้นเนี่ยสิผมจะถูไถไม่ได้อะนะฮะอันนี้คือมันถูไถไม่ได้จริงๆครับผม สำหรับรอบของโยนะฮะ อ่าชาแมนคิงนั่นเองครับผม ใช่ครับกล่องการันตีก็ได้จุนนะผม จุนหรือจะจุกก็ไม่รู้นะโอ้โห นะครับผม รอบอ่านั่นไม่ใช่ไอ้กล่องการันตีนะผม ผมนี่คือแบบ โอ้โห จะประชดโดยการยัดกบให้มันก็ไม่ได้นะเพราะว่ากบแดงมีอยู่สี่ตัวนะผม จะปั้นตัวอื่นนะครับมีโควต้าปั้นอีก สองสาม ตัวนะครับที่จะปั้นมาใช้นะฮะ อ่าอาจจะอีกตัวสองตัวละมั้งนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะฮะ อ่า คือแบบ ไปไม่เป็นเลยครับตอนนั้น คือในแผนผมเนี่ยกะว่าจะปั้นทั้งโยแล้วก็เลนมาใช้เลยนะครับเอามาใช้จริงๆเนี่ยถึงจะรู้ว่าโยมันไม่ได้ดีเด่ขนาดนั้นครับ skill ก็แคบ damage ก็น้อยเลือดก็ไม่มีนะครับคือโดนสกิดนิดเดียวก็ตายแล้วแหม ผมนี่อย่างเซ็งเลยนะครับผม แต่ว่าเราตามล่าไปเนี่ยนะเรารู้อยู่แล้วนะครับว่า skill มันก็ <laughs> ถ้าจะพูดตามตรงนะ ผมว่านัตสึเก่งกว่าว่ะนะผมไปเล่น stage หลักเนี่ยนะ ผมว่านัตสึมันถึกกว่าเยอะนะฮะ โอ้โห แต่ว่าอย่างว่านะครับผม มันก็เป็นตัวเพิ่ม cooldown นะครับ ที่ skill เนี่ยนะครับผม อาจจะโดน buff โดน nerf เมื่อไหร่ก็ได้ในเรื่องของความสามารถที่จะติดดีหรือไม่ดีนะครับผม เพราะงั้นเนี่ยมีเก็บไว้ก็ถือว่าไม่เสียหายเท่าไหร่นะครับ และอีกอย่างเราก็สะสมไปด้วยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเราจะต้องทุ่มสุดตัวจนกว่าเราจะหักไปเลยครับ หมายความว่าจนกว่ามันจะหมดเดือนไปเลยนั่นเองนะฮะ ถ้ามันไม่มาก็ช่างแม่งนะครับผม ถ้ามันมาก็โอเคขอบคุณพระเจ้านะฮะ ถ้ามันไม่มาก็ จี เอ็ม ก็คงจะต้องเจอรุมแน่นอนนะครับว่า buff หน่อยนะฮะ หมายถึง buff ให้มันเก่งขึ้นนะฮะ โอ้โห ผมไม่เข้าใจเลยจริงๆนะครับผม แต่ถึงยังไงผมก็ยังจะตามหาอยู่ดีนะผม คืออันนี้คือผมงงมากๆนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับโคโลโบนะครับผม ทำไมมาถึงเล่นกากขนาดนี้ สมัยก่อนนะ นะครับผมไอ้รอบไอ้อะไรนะ ไอ้ไอ้อะไรสักอย่างหนึ่งผมจำไอ้พบรักใน dungeon หรือมั้งนะครับ ไอ้ที่มันมีไอ้ตัวธาตุไฟอะนะครับผมนะ reset นั่นแหละอันนั้นน่ะเก่งจริงนะฮะ แต่มันก็มันก็เรียกคุณเรียกท่านอะไรเรียกอะไรนะ เทพธิดาอย่างเดียวมั้งไอ้ตอนนั้นนะนะครับ ในสมัยก่อนนะผมก็ยังไม่ได้สร้างรหัสนี้นะ ตอนนั้นเนี่ยผมก็เคยสุ่มอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เรียกพระบิดาอย่างเดียวหรืออะไรสักอย่างนะฮะ โอ้โห คือมัน reset skill ได้นะครับ แล้วมันก็มี skill stun แล้วก็ทะลุอมตะ damage นะครับ แต่ก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับ แต่ว่าก็มีตัวหนึ่งครับ ก็เป็นตัวริวนะครับผม ใช่ไหมน่าจะใช่แหละนะฮะ เป็นตัวธาตุไม้นะ แล้วก็มีธาตุน้ำอีกครับ ที่เป็น damage ทะลุนะฮะ โอ้โห คือ damage ทะลุสามตัวนะ สมัยก่อนนี้ แต่เดี๋ยวนี้หลังๆมานี้ damage ทะลุน้อยมากนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ โดยสรุปก็คือ ไอ ดี หลักก็ตามนั้นนะครับ ไอ ดี รองก็ไม่ได้นะฮะ ใช่ฮะ ไอ ดี รอง ผมกะว่าจะทำคลิปขายตัวโชว์ด้วยนะครับ แต่ผมจะขายก็คงเสียดายเสียดายนะครับ อุตส่าห์ปั้นมาขนาดนี้ เอาเป็นว่ารอเอ่อแพ็ค comeback นะครับ รอให้มันมานะฮะ ให้เรา login แล้วก็ได้ตั๋วประมาณ ห้าสิบ ใบนะครับ โดยรวมในในเดือนหนึ่งนะนะ แล้วเดี๋ยวรอ collabo หน้าครับผม collabo รอบหน้าเนี่ยให้โอกาส ไอ ดี รองอีกเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ถ้ามันไม่มาเนี่ยผมจะขายตัวตัวธาตุแสงธาตุมืดโชว์เลย เอ้ยมันมีแต่ธาตุแสงนี่หว่านะครับ เอาเป็นว่าจะขายโชว์เลยนะอ่า เดี๋ยวดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะผม อ่า คลิปนี้คงมีประมาณนี้นะครับผม
อ่ะคลิปนี้ก็มาบ่นให้ทุกท่านฟังเพียงเท่านี้นะครับผม ทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรในคอร์โบนี้นะครับผม อ่ะก็ถ้าหากว่าใครตัดสินใจกำลังสุ่มอยู่ลังเลอยู่เนี่ยกับการตามล่าโยนะครับ ผมแนะนำครับอย่าลังเลเลยนะครับเกมก็คือเกมนะอ่ะเพราะงั้นเนี่ยถ้าหากว่าคุณได้ใช้หรือชอบเนี่ยสุ่มไปเลยนะครับผมถ้าเป็นตัวชนขาดตัวชนก็สุ่มไปขาดตัว damage ก็สุ่มไปนะครับเพราะว่ายังไงมันก็เป็นตัวเพิ่ม cooldown อยู่แล้วนะอ่ะประมาณนั้นครับคลิปนี้ก็คงจบไปสวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม